ลองวัดตรงนี้ดิ เฮ้ย โอ้ย เกือบเข้าเลนส์กล้อง ไอแสงตัวเนี้ยกับเลเซอร์มันอันเดียวกันหรือเปล่า ถ้ามันเข้ากล้องแล้วยุ่งเลย เอาไหมเมื่อ iPhone 16 Pro Max เพิ่มความจุแบตเกือบ ห้าพัน มิลลิแอมป์อ power bank ตัวจิ๋วขนาด หมื่น มิลลิแอมป์ตัวเนี้ย มันจะน่าใช้อยู่ไหม และจะชาร์จได้กี่รอบ มาดูกันครับ แบตเตอรี่ iPhone ตอนนี้มันอยู่ที่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้าโมงสิบเอ็ดเนาะ ลองมาใช้งานกัน แม่เหล็กนี่ก็ชาร์จแน่นหนึบๆเลยนะ ไม่หลุดเลยอะดูดิ เวลาใช้งาน wireless charge ส่วนใหญ่เครื่องมันจะร้อนใช่ป่ะ มาดูตัวนี้ว่าร้อนหรือเปล่า วัดให้ดู อุณหภูมิข้างล่างเนี่ย สามสิบห้า องศา คืออุณหภูมิที่วัดได้ ข้างบนเนี่ยคืออุณหภูมิห้อง ยี่สิบแปด องศา ลองมาดูข้างบนนี้ สามสิบสี่ องศา ข้างล่าง สามสิบสอง องศา ไม่ร้อนอย่างที่คิดนะ น่าประทับใจอยู่ ด้านหลังมีขาตั้งมาให้ วางตั้งไว้แบบนี้เลย เท่ไปอีกแบบ เครื่องหมายแห่งความปลอดภัยมอกแอบอยู่ข้างในฝานี่ครับ จะบอกว่าพอร์ต Type C ตัวนี้เป็นทั้ง in ทั้ง out นะ จ่ายไฟออกรับไฟเข้าได้สูงสุด ยี่สิบ วัตต์ อันนี้ชาร์จไฟกับ power bank ตามวงจรของมันอะว่ามันจะรับได้กี่วัตต์ สิบหก สิบห้า วัตต์นะสำหรับจ่ายไฟเข้า power bank ลองมาทดสอบกันดูว่ามันถึง ยี่สิบ วัตต์จริงหรือเปล่า ดูที่บรรทัดแรกนะ ขึ้นมาเท่าไหร่ ยี่สิบสอง วัตต์เลยล่ะ พี ดี สามจุดศูนย์ โอเคครับ รองรับระบบ Apple Samsung แต่ไม่รองรับ SuperVOOC Super Charge นะ ยี่สิบ วัตต์นี่เอาไว้ชาร์จ Android ชาร์จอย่างอื่นนะใช้งานได้ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแบตเตอรี่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบต power bank เหลือขีดเดียว โอ้ iPhone 16 Pro Max นี่มันดูดแบตเนาะที่ iPhone สิบสาม ผมใช้ตัวนี้ชาร์จอะได้ สอง รอบเลยนะ จริง ๆ แล้ว power bank ตัวนี้มันเน้นพกพาเนาะไม่ได้เอามาชาร์จจริงจังแบบผม อันนี้ทดสอบให้ดู ความจริงขึ้นมา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาอยู่ละ แบต iPhone มันอืดและถ้าใครสนใจ power bank ตัวนี้นะเขารับประกัน หนึ่ง ปี eloop ew ห้าสิบสี่ ครับ